สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องที่อยากพูดให้ทุกคนฟัง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับใครที่อยากประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเรื่องการงาน การเงิน การเรียน หรือความฝันส่วนตัว นั่นคือเรื่องของความพยายามและความอดทน หลายคนมักคิดว่าคนที่ประสบความสำเร็จต้องเป็นคนเก่ง มีพรสวรรค์ หรือฉลาดเป็นพิเศษ แต่ความจริงแล้ว คนสำเร็จไม่ได้เก่งกว่าใคร สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างคือ ไม่เลิกกลางทาง ลองนึกถึงชีวิตเราเอง บางครั้งเราเริ่มทำอะไรสักอย่าง เราตื่นเต้น เรามีแรงบันดาลใจ เราอยากประสบความสำเร็จ แต่พอเจออุปสรรค หรือเจอความยากลำบาก เรากลับถอย หรือบางคนเลิกไปกลางทาง แต่คนสำเร็จเขาผ่านช่วงเวลานั้นไปได้ เขาอาจล้มบ้าง เจ็บบ้าง แต่เขาไม่เลิก นี่คือกุญแจสำคัญที่สุด ข้อที่ 1 ความเข้าใจผิดเรื่องความเก่ง หลายคนเข้าใจผิดว่าคนที่สำเร็จต้องมีพรสวรรค์เหนือคนอื่น แต่ลองคิดดูครับ โทมัส เอดิสัน ผู้ประดิษฐ์หลอดไฟ เขาล้มเหลวมานับพันครั้ง แต่เขาไม่เลิกกลางทาง เขาเคยพูดว่า ฉันไม่ได้ล้มเหลว ฉันแค่พบวิธีที่ใช้ไม่ได้ 10,000 วิธี ถ้าเขาเลิกตั้งแต่ความล้มเหลวครั้งแรก เราคงไม่มีหลอดไฟใช้จนถึงวันนี้ ตัวอย่างใกล้ตัว นักเรียนคนหนึ่งเริ่มเรียนภาษาอังกฤษ ตอนแรกฟังไม่ออก พูดไม่คล่อง ทำข้อสอบผิดบ่อย แต่เขาไม่เลิก ผ่าน 1 ปี เขาเริ่มฟังเข้าใจ พูดคล่องขึ้น และสามารถสอบได้คะแนนดี สิ่งที่เห็นชัดคือ ความอดทนและการไม่ยอมแพ้สำคัญกว่าความเก่งตั้งแต่แรก ข้อที่ 2 ทำไมคนถึงเลิกกลางทาง เรามาดูเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ล้มเหลว ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง แต่เพราะเลิกกลางทาง เหตุผลที่ 1 ความยากเกินคาด เมื่อเจออุปสรรคใหญ่ คนส่วนมากถอดใจทันที เช่น เริ่มลงทุนแต่เจอผลตอบแทนไม่เป็นตามหวัง เหตุผลที่ 2 ขาดแรงบันดาลใจระยะยาว บางคนเริ่มทำเพราะกระแส เพื่อนทำกัน เขาไม่ได้ตั้งใจจริง เหตุผลที่ 3 กลัวล้มเหลวหรือโดนวิจารณ์ กลัวคนอื่นจะมองว่าไม่เก่ง กลัวจะเสียหน้า แต่คนสำเร็จเขาใช้ความล้มเหลวเป็นบันได ไม่ใช่อุปสรรค ข้อที่ 3 ตัวอย่างคนที่ประสบความสำเร็จจากการไม่เลิก ตัวอย่าง 1 J.K. Rowling ผู้แต่งแฮร์รี่ พอตเตอร์ เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวตกงาน เคยถูกสำนักพิมพ์ปฏิเสธหนังสือหลายครั้ง แต่เธอไม่เลิกกลางทาง สุดท้ายหนังสือของเธอกลายเป็นปรากฏการณ์ระดับโลก ตัวอย่างที่ 2 ไมเคิล จอร์แดน นักบาสชื่อดัง ถูกตัดออกจากทีมโรงเรียนในวัยรุ่น แทนที่จะเลิก เขาฝึกซ้อมหนักขึ้น จนกลายเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่เก่งที่สุดในโลก ตัวอย่างที่ 3 นักลงทุนมือใหม่ คนเริ่มลงทุนหลายคนขาดทุนตอนแรก หากเลิกกลางทาง เงินที่ลงทุนและโอกาสเติบโตในระยะยาวก็หายไป แต่คนที่ยังลงทุนต่อเนื่อง 5-10 ปี มักเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน สรุปตรงนี้ ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากความเก่ง แต่เกิดจากการไม่เลิกแม้เจอความล้มเหลว ข้อที่ 5 วิธีฝึกตัวเองไม่เลิกกลางทาง 1. ตั้งเป้าหมายชัดเจนและเป็นไปได้ แทนที่จะตั้งเป้าหมายใหญ่จนกลัว เลือกเป้าหมายเล็กๆ แล้วค่อยขยาย เช่น อยากวิ่งมาราธอน เริ่มจาก 1 กิโลเมตร 2 กิโลเมตร 5 กิโลเมตร แล้วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ 2. มองความล้มเหลวเป็นบทเรียน ทุกครั้งที่ล้มเหลว ให้ถามตัวเองว่า ฉันเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ เช่น ลงทุนหุ้นแล้วขาดทุน เขียนบันทึกว่าผิดพลาดตรงไหน แล้วปรับแผน 3. หาคนสนับสนุนและแรงบันดาลใจ อยู่กับคนที่เข้าใจและสนับสนุนเรา ตัวอย่าง นักกีฬาเก่งๆ มักมีโค้ชหรือเพื่อนร่วมทีมคอยผลักดัน 4. แบ่งขั้นตอนให้เล็กลงและเฉลิมฉลองความสำเร็จเล็กๆ ทุกความสำเร็จแม้เล็ก นับเป็นแรงผลักดันให้ไปต่อ เช่น ออมเงินเดือนละ 500 บาท ผ่าน 6 เดือนมีเงิน 3,000 บาท นี่คือกำลังใจ 5. ทำให้มันเป็นนิสัย คนสำเร็จไม่ได้พยายามหนักเป็นครั้งคราว แต่ทำต่อเนื่องทุกวัน เช่น อ่านหนังสือวันละ 15 นาที ออกกำลังกาย 20 นาที หรือลงทุนต่อเนื่อง ข้อที่ 6 การเปรียบเทียบระหว่างคนเลิกกลางทางกับคนไม่เลิก คุณลองนึกภาพเปรียบเทียบระหว่างคนที่เลิกกลางทางกับคนที่ไม่เลิกดูนะครับ คนที่เลิกกลางทาง เขาอาจเริ่มทำด้วยแรงบันดาลใจสูง มีไฟ มีความฝันเต็มเปี่ยมเหมือนกัน แต่พอเจออุปสรรค เขาก็ถอดใจ หยุดไปกลางทาง ผลลัพธ์ก็คือไม่ได้ตามที่หวังไว้ ความฝันไม่เป็นจริง ในขณะที่คนที่ไม่เลิก เขาเริ่มด้วยแรงบันดาลใจเท่ากัน มีความฝันเหมือนกัน แต่เมื่อเจออุปสรรค เขาไม่ยอมแพ้ เขาปรับตัว เรียนรู้ แล้วก็ทำต่อไป ผลลัพธ์ของเขาอาจจะช้า ไม่เห็นผลทันที แต่ค่อยๆ โต ค่อยๆ เข้าใกล้ความฝัน จนวันหนึ่ง ความฝันนั้นก็กลายเป็นจริง สรุปง่ายๆ ก็คือ ความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่ว่าใครเริ่มเก่งกว่า หรือเริ่มก่อนใคร แต่ความแตกต่างอยู่ที่ว่า ใครทำต่อแม้เจออุปสรรค ใครไม่เลิกกลางทาง ตัวอย่าง นักเรียนอยากสอบผ่านวิชาโท แต่เจอข้อสอบยาก เลิกเรียนกลางคอร์สก็ไม่ผ่าน นักเรียนอีกคนพยายามทำข้อสอบทุกวัน แม้ผิดบ้าง ก็ผ่านและเกรดดี ข้อที่ 6 ข้อคิดส่งท้าย คนสำเร็จไม่ใช่คนที่เกิดมาพรสวรรค์เหนือคนอื่น แต่คนที่ไม่ยอมแพ้ แม้เจอความล้มเหลว ความสำเร็จอยู่ที่ความต่อเนื่องและความอดทน จำไว้ครับ เริ่มช้าไม่ใช่ปัญหา แต่เลิกกลางทางคือปัญหาใหญ่ที่สุด ลองคิดแบบนี้ครับ หากเราล้มเหลว 10 ครั้ง แต่เรายังทำต่อไป 11 ครั้งสุดท้ายที่ทำ มันอาจเปลี่ยนชีวิตเราได้ เหมือนการปลูกต้นไม้ เราอาจรดน้ำวันแรกไม่เห็นผล แต่ถ้าไม่เลิก รดน้ำต่อเนื่อง 3 เดือน ต้นไม้ก็โตเขียวสวย นี่คือพลังของการไม่เลิกกลางทาง